ในคืนนั้น แค่เพียงเพื่อนกันเธอบอกแค่นั้น ไม่เคยคิดไว้เลยตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ว่าที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา จะเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ รักทั้งใจ บอกฉันกันไปไหมเธอ ขนาดนี้ แต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอเพื่อเริ่มใหม่ ให้หมดเวลาที่รักที่หายใจ ก็ไม่พอ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ที่เธอไม่รักกัน ใจทำไมไม่บอก ในวันที่รักทั้งใจ บอกฉันกันไป ไหม เธอ บอกฉันกันไป ไหม เธอ
ไอซ์ วี แปด และเนส วี เจ็ด ครับ ใครจะแสดงถึงความเศร้าและความเจ็บปวดได้มากกว่ากัน เราต้องไปถามความเห็นจากคุณไก่ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับเนสและก็ไอซ์นะครับ สำหรับทั้งสองคนเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับออกมาทำเพลงออกมาได้เพราะดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้มันจะมี เราจะต้องแข่งขันกันใช่ไหมมันจะมีจุดหนึ่งที่มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับของเนสในเรื่องของเสียงเนี่ยพี่ว่าเสียงเราแน่นดีนะครับมีความคงที่ แต่ว่าเรื่องเรื่องอารมณ์ในในพี่ยังดูไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่มันยังอาจจะกังวลอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ประคองเสียงอะไรต่างๆรู้สึกมันแข็งไปนิดหนึ่งนะครับส่วนของไอซ์เนี่ย ในเรื่องอารมณ์พี่ชอบมากนะวันนี้ทำได้ดีนะครับ แต่ในเรื่องของ ของเสียงร้องวันนี้จริงๆเราเราต้องถือว่าเรามีมีเสียงที่นิ่งกว่าทุกๆวีคเลยนะที่ผ่านมานะครับ มัน สิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหนักก็คือว่าในเรื่องของเสียงประสานจะเป็นคน มีการโชว์ในเสียงประสานเยอะแล้วก็เทคนิคเยอะกว่าเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเยอะกว่าแผลก็ต้องเยอะกว่าด้วยเป็นธรรมดานะครับอันนี้ก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับก็ถือว่าโดยรวมๆก็ก็ก็ทำมาได้ดีทั้งคู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังผลกันทีหลัง
ขอบคุณครับคุณแมวครับ
สวัสดีครับไอซ์
สวัสดีค่ะ
เนสนะครับวันนี้ก็ทั้งคู่ก็ทำได้ดีวันนี้พี่เข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับว่าเรื่องของอารมณ์แยกเรื่องของอารมณ์ก่อนวันนี้เนสพี่ว่าแข็งไปนิดหนึ่งนะครับไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเกรงหรืออะไรแต่ว่ามันน่าจะทำอารมณ์ได้มากกว่านี้ส่วนไอซ์ทำอารมณ์ได้ดีนะครับแต่ว่าทั้งสองคนจะจะสลับกัน ในเรื่องของการร้อง เนสจะทำได้ดีกว่านะครับวันนี้ เพราะว่าไอซ์ยังมีส่วนที่เพี้ยนอยู่นะครับก็จะเป็นปัญหาคล้ายๆเดิมเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณติ๊กครับ
ช้าไปไหมที่จะบอกว่าพี่ติ๊กมีความสุขที่ได้เห็นทั้งคู่ร้องเพลงด้วยกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
แต่อยากจะบอกไอซ์ว่าท่าที่ไอซ์ถือไมค์แล้วก็แบบนี้มันต้องเปลี่ยนนิดหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> ตอนที่พี่ติ๊กดูไอซ์จะมีอยู่ท่าหนึ่งที่เอามือแนบหูตอนแรกพี่นึกว่าจะเป็นลักษณะพิเศษ อะไรสักอย่างหนึ่งท่านี้ลองเปลี่ยนดูนะครับแน่ ส่วนเนสนี่ก็ตอนแรกนึกว่าจะร้องไม่ทันซะอีกนะครับประโยคแรกนะแต่แท้ที่จริงพอพี่ดูที่สายตาแล้ว น้องเนส คงจะต้องมีอะไรบางอย่างในความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นพยายามให้มันเปล่งประกายอีกนิดหนึ่งแต่ก็ขอชมทั้งสองว่าทำได้สวีวีวี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไอซ์ วี แปด จากคิส
ขอบคุณค่ะ
และเนสวีเจ็ด
ขอบคุณค่ะ
จากลิขิตฟ้าครับ